ตกใจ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 เดี๋ยวตกใจเดี๋ยวตกใจ เดี๋ยวตกใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรจะได้ตกใจตกใจใช่ไหมจะได้ตอนนี้เฟกขนมอีกเร็ว เดี๋ยวหมด เห็นไหมซื้อแล้วล่ะจะได้
คุณพ่อคุณลูก ลูกพ่อนี่สาวๆมาติดตั้งแต่เด็กเลยเหรอพ่อ
ก็ไม่เคยมีหรอกครับจริง
มีแต่มีแต่ผู้ชายมาติดเหรอคะ
ๆ ใช่
ว้าว เออฉันชอบพ่อจังเลยอ่ะ
พ่อจังหวะได้
พ่อ ทำไมล่ะน้องเขาชอบกินขนมเหรอคะ
จำไม่คนไม่ชอบกินขนมครับ
จริงเหรอ
แล้วผมป้อนพี่แล้วกัน
อ่าใครชอบกินขนม
กินไหมพี่ อันนี้รสอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะเขาส่งมาเขาบอกทีมงานส่งมา
กินได้ไหมพี่
รสอะไร
เราจะต้องมองหน้ากันด้วยแค่กินขนมแค่เนี้ย
รสอะไร
รสถั่ว
อร่อยไหม
ก็ได้อยู่
จริงของเขา